เหลี่ยมได้
ป่าเรากองหน้านะ
ฮะพวกเราไม่เอานายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราไม่ให้นายเป็นหรอก นายเล่นไม่เก่ง เอามาทำไมอ่ะ
มีอะไรกันแบ่งทีมได้ยัง
ยังครับพวกผมขาดหนึ่งคนครับ
ขาดได้ไงอ่ะ
ก็ไอแอมอ่ะมันเล่นกาก
ก็มีตั้ง 5 คนครบแล้วนี่ก็เห็นอยู่5คนน่ะ
ก็พวกผมไม่อยากเอาไอแอมอะครับมันเล่นกากอะครับใช่ไหมครับใช่ครับ
งั้นมานี่หมดเลยเอาสีเหลืองมาเร็ว อ่ะ ทีมสีน้ำเงิน มาเอาจิ๊กซอว์ไปคนละชิ้น เดี๋ยวช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า
อันนี้ปอกไม่ใช่ไม่มัน ที่ซอเกินมา1 ชิ้นครับ
นี่ไงสี่เหลี่ยมทั้ง5ชิ้นเป็นสี่เหลี่ยมไหม
เป็นครับ
มีส่วนเกินไหม
ไม่
เราสังเกตจิ๊กซอว์ดีๆนะแต่ละตัวมีรูปร่างไม่เหมือนกันขนาดไม่เท่ากันประกอบกันได้สี่เหลี่ยมด้วยแต่มีส่วนเกินเรามองว่าตัวนั้นเป็นตัวปัญหาเหมือนสังคมทุกวันนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นสังคมประชาธิปไตยแต่คนที่คิดต่างจากคนส่วนใหญ่เรามองว่าเป็นฝั่งตรงข้ามถูกมองว่าเป็นศัตรูทุกคนในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยไม่มีใครเป็นส่วนเกิน สามารถคิดต่างได้แต่ไม่ได้แตกแยก เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ไป เราไปซ้อมกัน
Go, let's go, let's go.
ไปลุย